สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะคะ วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่ ปราจีนบุรีตลาดเจริญทรัพย์ เวที กำลังขึ้นฉากค่ะ เสร็จค่ำนิดนึง เพราะว่าทางเดินทางมาจากเมื่อคืนมีแต่เขานะคะ เดี๋ยวติดไมค์ก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ อ๋อซีเกม
เกือบแม่นบ่ได้เล่น
เป็นยัง โอ้เป็นอย่างคือเลี้ยวคำก่อน
เพิ่นนั่นเวทีหยุดไป
เวทีหยุด
แม่นเวทีหยุดลงของไปประมาณ
ครึ่งนึงแล้ว
แม่นลงไปครึ่งหนึงกับของสุดก็ลงไปครึ่งหนึงอะพ่อบอกอันขอเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ว่าซั่น
เออ
ก็เพิ่งเคลียร์เสร็จก็เลยหนีแล้วจ้า
เกียบบ่ได้เรียน
แม่น
ที่แรกกัน บัดที่นี้เฮาได้ฮอดจักโมงบัดนี้
ฮอดตี 2เพิ่นให้มาฮอดตอนนี้ที่แรกแห่งเฮาสิบ่ได้เล่นเลย
ที่แรกสิบ่ได้เรียนเลยบัดที่นี้ก็ได้ฮอดตี 2ที่แรกตั้งอยู่ไส
ที่แรก
ว่ามันเคยมาล่ำมันตั้งอยู่ทางนอกพุ่นมันบ่ติดถนนใหญ่
ข้างนอก
แคบๆเพราะว่าไกลมามื้อเช้าโอ้ยหม้องนี้อีกแล้วซะดอก
แม่น แล้วก็ ปีก่อนๆเนี่ยเขาก็เล่นมุมนั่น
เออ
แล้วก็ย้ายมาเรื่อยๆจะดีมุมล่าสุดแต่เวทีเฮาลงที่แรกอะลงมุมนั่น
ลงพุ่น
เฮาย้ายเวทีได้นี่
ย้ายเวทีมาพี่อีก
แม่นที่แรกตั้งหม้องหันเพิ่นก็ย้ายมานี่ก็
เกือบบ่ได้เล่น
คนมานี่ รอบที่3สิคนไปพุ่นพอเปลี่ยนได้ว่า คันสิย้ายอีกรอบนึงพวกผมมัน
บ่เล่นแล้ว
เพิ่นสิบ่ทันดอกแม่นบ่สั่งเฮาสิเพิ่นก็สิมาเร่งเฮา
สิค่ำ
เพิ่นก็รีบตรวจคอนวอยนำแหละ
แม่น
โอเคพี่เดี๋ยวเก็บไปค้นของกันขอบคุณค่ะ
ซีเกมสาวครับพี่น้อง ยกร่างขนร่างอ๋อบัดไอแท้ มันเป็นอย่างงี้นี่เอง สรุปคือได้ย้ายเวทีสามรอบแล้วก็เคลียร์เจ้าหน้าที่บ่ลงตัวเด้อผู้จัดเอ้ยผู้จัด <laughs> เพื่อนไปอีกวางเดี๋ยวมันบ่ได้หลีเนาะอีกวางมื้อนี้มึงเนาะ
บ่แม่นเอามาเบิดเงี้ยเบิดซ้ำสิ เอายังมัดไว้ดี
จมให้ลูกให้เต้า
จมจนมันรักษาหยังกับบ่คุ้มลูกแกลูกเดียวก็รักษาบ่คุ้มมันจะไปรักษาหยัง ไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่ออยู่คน เดี๋ยวไปหา พ่อสวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ พ่อจิวสวัสดีจ้า หัว หัวค่ะ หัวดีเท
แม่นบ่ เฮ็ดอยู่แล้วคือว่า
พ่อขออนุญาต แม่ติ๋มว่าหยัง
แต่ที่ว่าอั่นตลกคือบ่ได้หัวคือนั่นได้หัวแท้ว่าซั่น
มัน ป๊าด
เรา เมาไว้เราเลย
เราเมาไวน์
หูตึงเราหูตึงติ
<laughs> เป็นจั่งใดพ่อคือว่าเกียบบ่ได้เล่นมื้อนี้
โอ้ยอันผู้จัดเจ้าก็ไปขออนุญาตจังได ขอผู้หนึ่งแล้วผู้บ่ยังผู้สอง
จ้า
ก็เลย จังไดบุ ก็สิย้ายให้เราไปเล่นหม้องอื่นว่าซั่นพ่อเปียว่า ย้ายไปเล่นหม้องอื่น แต่ว่าที่แรกย้ายมานี่ล่ะ แต่
ย้ายสอง
ย้ายสองแต่ว่าที่สามให้สิย้ายไปหม้องข้างในพุ่น
รอบ สิย้ายเข้าไปอีก
ย้ายไปอีกคือต้องเก็บของขึ้นรถไปเบิดว่าซั่น พ่อเปียเลยว่าโอ้ยคันมันลำบากเล็กน้อยปานนั้นก็ บ่เล่นละพ่อเปียเลยว่าจั่งซี้
จ้า
ซุมพ่อค้าแม่ขายก็เลยได้ไปขอร้องนายกเพิ่นมั้ง
อืม
ก็เลยได้ตกลงให้เล่นแต่ว่าบ่ให้เปิดแฮง10ขีดให้เปิด3ขีด
โอ้
เพราะว่า
<laughs> สิบ่ซ้ำซ้อมนี่ติ
ก็สิประมาณนั้นแหละเพราะว่าซุมข้างๆว่านอนบ่หลับว่าซั่น
เออ
ก็เลยอั่น จากว่าเคยใช้เล่นแจ้งเคยใช้เล่นฮอดตี 2บัดนี้
โอ้มื้อนี้เราได้ตีสอง
ตี 2คันบ่คนบ่ร้องเรียนอีกเด้นี่
นี่
เออ ก็เลยว่าโอ้หากินยากลำบากซั่นดอกซุมื้อ คนตั้งจิตตั้งใจนะ เออคนมัก
หลาย
ผู้มักเพิ่นบ่ไปออกเสียงแต่ว่าผู้บ่มักนี่คันร้องว่าผู้ร้องเรียนไปว่า
แม่นจ้ะ
ลดเสียงหน่อย กับให้คนไปร้องเรียนว่าเปิดเสียงดังๆหน่อยอันใดสิหลายกว่ากันบุ อ่ะ พยายามออกงานคอนเสิร์ตเนี่ย เบาเสียงลงหน่อยครับเพิ่มเสียงหน่อยเต้นไม่สนุกครับเบาเสียงหน่อยนอนไม่หลับ
ผู้มานี่แหล้วอยากให้เพิ่มเนาะแต่ว่าผู้นอนเขา
เออ
อาจสิเขาเจ้าเฮ็ดงานยามมื้อเว็น แล้วพักอยู่ใกล้หม้องเรา
ประมาณนั้นล่ะ อัดไปของอัดคลิปไปของไป
อะไรก็จะ
เจ้าของอัดคลิปเจ้าของไป
บ่ถ่ายแต่หมู่
เอาไทยแต่โมเต
แม่นมื้อคืนได้เจ็ดคลิปมื้อนี้ก็สิไปไล่เก็บอีกเพราะว่าผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่ทันได้ท่อง ของเอ็มร้อย
เขาเจ้าอาจจะเพิ่นว่าเดี๋ยวเบรกก่อนว่าซั่นหาเพิ่นจะเปลี่ยนสโลแกนอีก
อ๋อ อันนี้คือเบรกก่อนแม่นบ่ครับพ่อ
เบรกก่อนว่าซั่นนะฮะได้เปลี่ยนสโลแกนเพิ่นเปลี่ยนผู้ดูแลหน้างานใหม่ว่าซั่น
อ๋อกระเทศ
ถ้าได้เปลี่ยนสโลแกนจากว่าแจกทอง3เส้นอาจสิเหลือลดมาเส้นหนึ่ง
<laughs> คือแจกหน่อยลงแท้
บ่เส้นหนึ่งอ่ะ10 บาทเลยแหม
โอ้เส้นหนึ่ง10 บาทเลยเส้นใหญ่เลย
เออ โชคดีไปเลยนะเป็นเศรษฐีไปเลยนะ
เอา เส้นน้อยหลายๆคนดีกว่าจั่งได้หลายคน
เอ้า มันจังได้ทั่วถึงเนาะเออแม่มา10คนให้ได้นำกันเมื่อบ้านนำกัน10เส้นจังซั่น
จั่งได้ปันกันหลายแม่นครับพ่อ
คือคำว่าทองคำละเฟียงหนึ่งก็ยังดีเนาะคำว่าทองคำเนี่ยโอ้ได้ทองนี่ได้เฟียงหนึ่งก็ยังดี
แม่นจ้ะ ขอบคุณพ่อค่ะพาพี่น้องย่างัเบิ่งก่อน
คร บผมไปพี่น้องยังเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งการเป็นอยู่ของหมอลำ
การเป็นอยู่ขอบคุณพ่อค่ะ ไปเบิ่งครัวสิ มื้อนี้ครัวได้หยังกิน
ช่วงนี้มีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นอะไรคะ
อุ้ย
โอ้ยหน้ามืดมากเลยเดี๋ยวไม่เปิดไฟให้ก่อนเออ
ว้ายคุณแม่คะก็เลยบอกว่าดันมีไข่วินฉ่ำเลยหนูชอบพี่น้ำมากพี่น้ำเป็นไอดอลของหนู
อะไรหรอ
วีนกาดไปเลยค่ะ
มัน เออ
เลิศ
มือยวดอ่ะนะ ฉันสิคราวนี้กูบ่ยอมยางอ้อมกันแล้วกันใช่ไหม
เนาะ
เข้าแล้วเนาะ
พระเจ้าหน้าตาก็ดีแต่ว่าก็หน้า
มันน่าเสียเลยแหล้วมันบ่มีผู้ใดเถียงมัน
มาก
ป่นกุ้งบ่นั่น อยู่หน้างานเท่านี่บ่ ซื้อเป็นตัวมาตำก่อนนะว่าข่อยมักตำแหมข่อยมักป่นตำใส่บักกอก แม่นแม่อันเป็นตัวเมื่อวานบ่เข้าเคียงปานใด
พี่น้ำอาจารย์ออกจะตำส้มตำ
อาจารย์ออกให้ดิฉันตำให้ไหมคะ
ตำมาคัก ตำมันแทบทั่วเหลืองมาใส่พ่อไปเงือกแต่
สีถั่วหลวงบ่ว่าเป็นถั่วเขียว
ก็เลยอยาก
อ๋อวันนี้ทานข้าวเจ้า
เอ้ย
วันนี้ทานข้าวเจ้า ป๊าดสากอาจารย์อ๋องใหญ่ปะนี่บ่นี่
จ้า
มันก็ที่สุดแล้วเนาะ
แม่นอยู่แม่
ลงหัว หน่อยลงหัวผักบัวลงเหงามันตะเภาเครือหน่อยหัวใหญ่
แม่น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 
แม่ติ๋มว่าตลกเฮาบ่ได้หัวว่าซั่น
ดิ ข่อยหัวเถอะดิ
บ่แม่นเราเมาไว้ติพ่อเปียว่าแม่สวัสดีค่ะ โอ้โอ้โทษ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 ค่ะ อยากซูนซื่อๆนี่ล่ะ ผู้ใดบ่หัวก็ไปหาหมอเท่าล่ะ
ข่อยหัวคัก
แต่ผู้เล่นก็ยังหัว
แม่น ข่อยหัวอันเว้าบ่ถึงกันไหม
หัวมันหมองๆมันบ่คืน เอาฝากพี่น้องไว้สนิทกันแล้วกันค่ะคลิปนี้นะคะ